นายศิวะ ธมิกานนท์ นายอำเภอสันทราย คณะทำงานขับเคลื่อน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน สจพอ.สันทราย ดำเนินกิจกรรม ส่งเสริมครัวเรือนยากจน ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ในพื้นที่อำเภอสันทราย ตามข้อเสนอโครงการเบื้องต้น Project Brief สำหรับโครงการขับเคลื่อน การจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 โครงการส่งเสริมรายได้ สร้างเสริมสุขภาพ อาหารปลอดภัย สันทราย ยั่งยืน โดยได้นำผู้เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอสันทราย จำนวน 50 คน สนับสนุนการทำแปลงผักรักโลกให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์รายได้ความจำเป็นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2565 ในพื้นที่ตำบลสันทรายหลวง จำนวน 4 ครัวเรือน และตำบลเมืองเลน จำนวน 3 ครัวเรือน โดยได้ดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมครัวเรือนยากจน ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันทราย สนับสนุนกล้าพันธุ์ผัก จากธนาคารฮอมบุญฮอมผัก ปลูกรักปลูกผักกับพช.สันทราย และทีมงานแคสอำเภอสันทราย ร่วมเป็นวิทยากรในการสาธิต วิธีการเตรียมดิน และปลูกผักในแปลงปลูก ที่ทำมาจากเศษกิ่งไม้ ใบไม้ในครัวเรือน เพื่อเป็นการลดการเผา สามารถทำให้ลดปัญหาหมอกควันในพื้นที่ได้ในเบื้องต้น แปลงปลูกผักที่สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนู เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี มีความสุข ตามคำแนะนำโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ เมื่อครั้งที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอสันทราย เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนครัวเรือนยากจนจำนวน 2 ทุน โดยผู้สนับสนุนจากภาคเอกชน ผู้มีจิตกุศลในพื้นที่อำเภอสันทราย การส่งเสริมช่องทางอาชีพการปลูกผักให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอสันทราย โดยการฝึกปฏิบัติทำแปลงปลูกจากผักจากเศษกิ่งใบไม้ ที่ใช้วัสดุที่หาง่ายในครัวเรือน ให้สามารถประกอบเป็นอาชีพได้ หลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอสันทราย และเมื่อสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว ก็จะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสันทราย สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การปลูกพืชผักให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม เพื่อนำไปปฏิบัติจริงในครัวเรือนของตนเองได้ พร้อมกับได้จัดทำระบบติดตามการปลูกพืชผักของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเป็นการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาของอำเภอสันทรายในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างความสุขแบบยั่งยืนให้กับประชาชน โดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลัก ในการแก้ไขปัญหาความยากจน และความรู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในชุมชน